ไปพบแพทย์ในเวลาราชการโดยไม่ยื่นใบลา ผิดวินัยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษาซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ 2003/2559 เป็นกรณีของ ในรายละเอียดเนี่ยนะครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นพนักงานครูเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่ดูแลห้องพยาบาลและพัฒนาทักษะการอ่านให้นักเรียนที่อ่านหนังสือไม่ออก ต่อมาเนี่ย ผู้ฟ้องคดี ซึ่งเป็นครูเทศบาลเนี่ย ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ต้องเข้ารับการรักษาด้วยวิธีการฉายรังสีระหว่างวันที่ 3 กุมภาพันธ์ถึง 11 มีนาคม 2552 โดยผู้ฟ้องคดีได้ยื่นใบลาป่วยครึ่งวันบ่ายเฉพาะในวันที่ 3 กุมภาพันธ์เท่านั้น ส่วนวันทำการอื่นผู้ฟ้องคดีออกไปโรงพยาบาลในช่วงเวลาราชการโดยไม่ได้ยื่นใบลาป่วย นายกเทศมนตรีจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง พบว่าผู้ฟ้องคดีไปโรงพยาบาลตามแพทย์นัดจำนวน 25 ครั้ง โดยออกจากโรงเรียนตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาแต่ลงเวลากลับหลัง 16 นาฬิกา 30 นาทีของวันหยุดวันทำการทุกวัน และภายหลังเสร็จ จากเข้ารับการฉายรังสีแล้วเนี่ยก็ได้เดินทางกลับบ้านพักโดยไม่ได้ยื่นใบลาป่วย นายกเทศมนตรีจึงมีคำสั่งลงโทษลดขั้นเงินเดือนของผู้ฟ้องคดีครึ่งขั้น ผู้ฟ้องคดีจึงได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพนักงานส่วนพนักงานเทศบาลจังหวัดแต่ไม่ได้รับการแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์ จึงฟ้องคดีต่อศาลปกครองนะครับให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษลดขั้นเงินเดือน ทีนี้ศาลได้วินิจฉัยดังนี้ กรณีที่พนักงานครูเทศบาลซึ่ง ลงชื่อเวลาปฏิบัติราชการตามปกติ ทั้งที่ตามข้อเท็จจริงในช่วงเวลา 14 ถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีของวันทำการเนี่ยได้ไปตรวจรักษาโรค ที่โรงพยาบาลโดยไม่ได้กลับเข้ามาทำงานอีกรวมทั้งสิ้น 25 ครั้ง โดยไม่ยื่นใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ย่อมถือเป็นการทอดทิ้งหน้าที่ราชการซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการเกี่ยวกับการลา อีกทั้งการลงเวลากลับอันเป็นเท็จย่อมเป็นการไม่รักษาวินัยและเป็นแบบอย่างที่ไม่พึงปฏิบัติในฐานะครูผู้สั่งสอนศิษย์อันเป็นการผิดจรรยาบรรณวิชาชีพครู ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่รักษาชื่อเสียง และรักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการตามข้อ 13 วรรค 1และข้อ 19 วรรค 1ของประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดอันเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง แต่เมื่อเหตุที่พนักงานครูเทศบาลดังกล่าวต้องออกจากโรงเรียนก่อนเวลานั้นก็เนื่องจากต้องเดินทางไปรับการรักษาโรคมะเร็ง ทั้ง ที่โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง โดยในการเดินทางแต่ละครั้งต้องใช้เวลาพอสมควร กรณีจึงถือได้ว่ามีเหตุจำเป็น อีกทั้งก็ไม่ปรากฏการกระทำดังกล่าวก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการมากนัก ประกอบกับต่อมากทจ.ได้พิจารณาอุทธรณ์ของคำอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีแล้วเห็นว่าควรลงโทษภาคทัณฑ์ ดังนั้นการที่นายกเทศมนตรีมีคำสั่งลดขั้นเงินเดือนผู้ฟ้องคดีครึ่งขั้น อันเป็นโทษที่หนัก ที่สุดในกรณีการกระทำความผิดนี้แม้จะอยู่ภายในกรอบอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายรับรองให้กระทำได้ แต่ก็เป็นอัตราโทษที่หนักเกินกว่ากรณีจึงไม่เหมาะสม สมควรลงโทษเพียงภาคทัณฑ์นะครับตรงนี้ศาลพิจารณาว่า เป็นการลงโทษที่สูงเกินไปนะครับให้ลงโทษเพียงการภาคทัณฑ์ ศาลพิพากษาเพิกถอนคำสั่งนายกเทศมนตรี ที่สั่งลงโทษลดขั้นเงินเดือนโดยให้มีผลย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่มีคำสั่ง และให้เทศบาลเมืองโดยนายกเทศมนตรีพิจารณาลงโทษผู้ฟ้องคดีใหม่ให้เป็นไปตามมติกทจ.ภายใน30วันนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษานะครับ